สวัสดีครับ vlog คลิปนี้เจอกันแบบสั้นๆนะ กับความสามารถของเจ้า tsunami 360 Diamond หรือ Diamond 360 ตัวนี้ที่ผมเคยทดสอบไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะที่เรารับชมการทดสอบไป เป็นการทดสอบเดี๋ยว เป็นการทดสอบกันในห้องแอร์เสร็จแล้ววันนี้ผมจะรื้อเครื่องเพื่อเอา AMD ขึ้นแท่น ปรากฏว่า น่าสนใจกับอุณหภูมิห้องที่ระอุเลยตอนนี้ประมาณบ่าย2นะครับ 32.6 องศาซี หลายๆคนก็คงอยากจะรู้มั้งว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ แล้วอุณหภูมิของ CPU จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จากที่เราทดสอบไปก่อนหน้านี้ CPU ตัวเดียวกันนี้เลย ตอนนี้เป็น 14700K นะครับ แล้วก็น้ำ3ตอน รอบปั๊มปรับสุดแล้วพัดลมปรับสุด ตอนที่เราทดสอบแบบไม่ undervolt เนี่ย กดปุ๊บ 100 องศา C ปั๊บ แล้วก็พอ undervolt ลงไป อุณหภูมิจะเลี้ยงตัวอยู่ที่ประมาณ 80 กลางๆ 85 86 87 คราวนี้ลองมาดูกันนะว่ากับอุณหภูมิห้องร้อนๆแบบนี้ แม้ว่าจะยังอยู่นอกเคส ก็น่าจะช่วยให้หลายคนนะประเมินออกจินตนาการออกแล้วล่ะว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้งานในห้องแอร์อุณหภูมิมันจะดีดสูงขึ้นไปมากน้อยขนาดไหน และสึนามิตัวนี้จะรักษาอุณหภูมิของ CPU ได้ดีขนาดไหน เรามาดูหน้า BIOS กันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัว CPU เป็น 14700K การตั้งค่าไม่ได้มีการ OC อะไร ก็เป็น XMP RAM เฉยๆนะครับ ที่เหลือ Auto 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 ไม่ได้ OC และในส่วนของ load line ที่หลายๆ คนทักกันมา อันนี้ผมเซตเอาไว้ที่เลเวล 3 ถือว่าน้อยมากนะครับ เพื่อต้องการให้ voltage มัน drop ได้เพื่อลดอุณหภูมิลงไป และไม่เพียงแค่นั้นยังมีการ Undervolt ด้วย นี่ Undervolt Offset 0.08 นะครับ ก็ จากเดิมๆประมาณ 1.3 กว่าๆเวลามันดีดไปบวก load line 3 พอ Undervolt ลงมาตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 1.2 ถ้วนๆนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำแล้วล่ะ ก็เหตุผลว่าทำไมทดสอบแบบนี้นะ ก็เพื่อนะครับให้ดูว่าเราพยายามลดอุณหภูมิ CPU มากที่สุดแล้ว แล้วน้ำปิดตัวนี้มันจะยังเทพสมคำร่ำลือเหมือนเดิมหรือเปล่าที่บอกว่าอุ้ยเนี่ย 13900K อุณหภูมิไม่ถึง 80 นะครับ แต่ที่เราทดสอบกันไปรอบแรก อุณหภูมินี่ชน100ชน TJ Max หรือ Undervolt แล้วอยู่ในห้องแอร์ด้วย อุณหภูมิก็ยัง 85-90 เลย แล้วคราวนี้พอเรามาอยู่ในอุณหภูมิห้องสภาวะปกติแบบนี้ เดี๋ยว Undervolt ช่วยแล้ว ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับโอเค เราถึงมาที่ตัว Windows แล้วล่ะตอนนี้อย่าเพิ่งอัปเดตอะไรตอนนี้นะ เดี๋ยวพอถ่าย Vlog แล้วอ่ะโอเค ลองดูปั๊บ นะครับIdle กับห้องไม่แอร์ลองดู เดิมๆทุกอย่าง 14700K ขนาด Idle ยังเห็น 40 เลยใครที่แบบว่าหวาดระแวง idle ตรงนี้ร้อนไปไหม ถือว่าปกติมากๆนะครับ แล้วก็คราวนี้ run Cinebench รอบเดียวจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างดูตรงนี้ก่อนนิดนึง นี่คือตอน idle 1.2 เดี๋ยวสำหรับคนที่ดูบนมือถือจะได้ดูง่ายๆ ซูมให้แบบชัดๆ 1.261 โวลต์ตอนที่ไม่มีโหลด CPU นี่เดิมๆทุกอย่างแล้วพอมีโหลด ผม set load line เอาไว้แค่เลเวล 3 voltage มันก็จะ drop ลงมาอาจจะอยู่ 1.19 หรือ 1.20 สักอย่างหนึ่ง อุณหภูมิเป็นไงบ้าง กดเลยแบบรอบเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าที่ 0.08 stable พอกดหลายๆรอบมาแล้ว 95 องศา C 95 90 เลี้ยงตัวจริงๆ 90 กว่านะครับ Core E นี่ยังทะลุ 80 เลยด้วยซ้ำนี่เลย 90 95 1 รอบนะครับ และเดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บแบบว่าถ้าสมมุติคนที่ใช้งานต่อเนื่องและคะแนนที่ออกมาก็อยู่ใน rate ปกติเลย 35,000 นะครับ ถือว่าอาจจะสูงไปด้วยซ้ำปกติจะอยู่ 3-4 กลางๆ แต่เนี่ย 35,000 คราวนี้กดอีกรอบหนึ่งและเดี๋ยวผมซูมให้ดูในส่วนของอุณหภูมิแบบชัดๆ นี่เลยนะครับกำลังรันอยู่ 96ไหมพออยู่ ห้องอุณหภูมิปกติไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ความแตกต่างของอุณหภูมิก็ประมาณ 10 C ที่ผมพูดอยู่ตลอดนะครับ แล้ว นี่ขนาดว่าอยู่นอกเคสนะ ถ้าหากอยู่ในเคสล่ะ จะเป็นยังไงก็อาจจะบวกไปอีก 2-3 C หรือ 5 C ขึ้นอยู่กับว่าการจัดทางลมของเคสแต่ละตัวหรือการวาง layout ของแต่ละคนการเซตพัดลมนะครับ การถ่ายเทอากาศที่โปร่งพอดีพอหรือเปล่าของแต่ละคนมันก็ส่งผลกับอุณหภูมิหมด และกับตรงนี้วันนี้นี่อุณหภูมิห้อง 32.7 องศาซีกับน้ำปิดตัวที่อยู่ด้านหลังผมหรือที่อยู่บนแท่นตรงนี้ก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะสำหรับใครหลายๆคนที่สงสัยที่สอบถามกันเข้ามาก่อนหน้านี้เราทดสอบการห้องแอร์แล้วก็สภาพเดียวกันสภาพแวดล้อมเดียวกันก็คือ อยู่นอกเคสไม่ได้อยู่ในเคสแต่อุณหภูมิห้องอ่ะแค่ประมาณ 26 27 องศาซีต่างกับตรงนี้ประมาณ 4-5 C แต่อุณหภูมิของ CPU ที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกันเป็น 10 C และ วันนี้ตรงนี้กดปุ๊บอุณหภูมิ 95 องศา C แล้วลองจินตนาการต่อดูว่าถ้าเกิดใช้งาน CPU แบบไม่ได้มานั่งปรับ Undervolt แบบผมนะ ไม่เหลือนะครับน่าจะได้เห็น 100 C ทุกคอและถามว่ามันแย่ไหม นะครับคำตอบคือไม่ได้แย่มันเป็นปกติแบบนี้แหละข้างหลังอ่ะจริงๆผมเอาชุดน้ำ TT มาด้วยซึ่งอุณหภูมิก็เหมือนกันคือถ้าถามถึงเรื่องของการ รักษาอุณหภูมินะตัวนี้ ก็คือมันไม่ได้เทพเวอร์เหมือนที่หลายๆคนพูดถึง เพียงแค่ว่ามันอยู่ใน rate มาตรฐานอยู่ใน rate ปกติทั่วๆไป ไม่แตกต่างไปจากน้ำปิด 3 ตอนแบรนด์ดังๆ จุดเด่นของมันก็คงจะเป็นเรื่องราคา แต่ก็มีการท้วงติงกันนิดนึงว่า ราคา 2,000 หรือไม่ถึง 2,000 กับการรับประกันเพียงแค่ปีเดียว ก็แล้วแต่เลยนะ บางคนบอกว่าเนี่ยไปซื้อแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์ดังๆ ถือซะว่าซื้อประกัน แต่สำหรับบางคนน่ะงบประมาณอาจจะไม่พอจริงๆ แล้วก็เรื่องของความทนเนี่ยไม่มีใครบอกได้ วัดดวงกันไป ผมเชื่อว่ามีหลายคนใช้งานชุดน้ำแบรนด์นี้อยู่ แล้วก็ใช้งานมาแล้วหลายปี ก็ไม่เจอปัญหาอะไร แต่บางคนอาจจะโชคไม่ดีดวงไม่ดี ใช้งานปีเดียว 2 ปีแล้วมีปัญหา หรือแม้แต่เดือนเดียวก็วัดดวงกันไปนะครับ นี่เหตุผลที่ว่าทำไมเพราะอะไรเวลาที่ใครมาถามผมว่ามันทนไหมไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด CPU แรม หรืออะไรต่างๆ ผมบอกเลยว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็วัดดวงกันไปนะครับ ส่วนเรื่องของความเทพของอุณหภูมิในปัจจุบันนี้ใครที่ใช้ Core i7 ใครที่ใช้ Core i9 ผมขอพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าถ้าคุณต้องการใช้น้ำปิด 3 ตอน แล้วก็อยู่ในเคส และโดยเฉพาะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะ อย่าคาดหวังกับน้ำปิด 3 ตอนว่าจะมีตัวไหนที่เทพ แม้แต่ตัวเป็นหมื่นจะทำให้ Core i7 Core i9 ของเราอ่ะอุณหภูมิไม่เกิน 80 หรือไม่เกิน 85 สำหรับ Heavy Workload เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คุณต้องมองหาน้ำเปิดเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าหากว่าเอามาใช้งานในลักษณะของการเล่นเกม CPU ไม่ได้ร้อยแช่ตลอดเวลา น้ำปิด 3 ตอนหลายๆตัว ก็ตอบโจทย์ของคุณได้กับอุณหภูมิที่ไม่น่าจะเกิน 85 องศาซีนะครับ เคลียร์นะได้คำตอบที่น่าจะชัดเจนไปแล้วล่ะ ทั้งการทดสอบในแบบห้องแอร์แล้วก็ห้องไม่แอร์ งั้นคลิปนี้เดี๋ยวมันยาวไปกว่านี้ ก็คงต้องตัดจบตรงนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชมฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนZoLKoRnให้มีช่องนี้อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับ กด Subscribe YouTube ก็กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน แค่นี้แหละ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ
I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.